ด้วยอายุมันทำให้เส้นผมเนี่ยมันเล็กลง มันก็จะมีบางส่วนที่มันดูเหมือนว่าผมมันหายไป สวัสดีครับ ผมปีเตอร์คอปดาเรนโดนะครับ วันนี้ก็เข้ามาที่ Medi Hair นะครับ ซึ่งเป็นครั้งที่สองนะครับที่จะทำ เอ็ม เอส ซี เป็นการเตรียมตัวที่จะปลูกผมนะ เพราะว่าจริงๆ แล้วตอนแรกก็มีความกังวลว่า ผมทำไมมันบางลงทำไมมันเหมือนเริ่มร่วง แต่ว่ามาเช็คดูจริงๆ แล้วคือ ผมมันก็ยังอยู่นะครับ ความหนาแน่นของมันยังมันเท่าเดิม แต่ด้วยอายุมันทำให้เส้นผมเนี่ยมันเล็กลง มันก็จะมีบางส่วนที่มันดูเหมือนว่าผมมันหายไป ตอนนี้ก็เลยกระตุ้นด้วยการทำทรีทเมนต์ เอ็ม เอส ซี เนี่ยครับเพื่อให้รากผมเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นเป็นการดีท็อกซ์ด้วยอะไรด้วยไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า การทำ เอ็ม เอส ซี ก็เป็นการกระตุ้นเส้นผมให้หนาและแข็งแรงขึ้นนะครับ มันมีเรื่องของ growth factor อยู่ในนั้น เราก็ผลักดันวิตามินเข้าหนังศีรษะด้วยการใช้ระบบ cryo นะครับ แล้วก็จบด้วยการฉายแสงแดงนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องของการเพิ่มเติมการหมุนเวียนของเลือดนะครับ รวมๆแล้วก็จะทำให้เส้นผมแข็งแรงขึ้นหนาขึ้น การสะกิดเนี่ยบางคนอาจจะกลัวเพราะว่ามันจะเป็นปลายเข็มที่สะกิดเล็กๆเบาๆอย่างเงี้ยครับ แต่ไม่ได้เจ็บเลยนะครับ เกือบหลับด้วยซ้ำนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ Medi Hair